Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เงินตามที่ชาวไร่อ้อยรอมีความชัดเจนแล้ว เขตไหนได้เท่าไหร่มาดูกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามเงินตามที่ชาวไร่อ้อยรออย่างใจจดใจจ่อนะครับ มีความคืบหน้าประมาณการค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต 2562/63 หรือเรียกว่าเงินตามของแต่ละเขตคำนวณราคาอ้อย เพื่อจะได้ทราบตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ มีค่าเฉลี่ยประมาณ 821 บาทต่อตัน ซึ่งเขตที่ 1 จะได้ค่าอ้อยสูงสุดที่ประมาณ 861 บาทต่อตันอ้อยนะครับ สำหรับค่าอ้อยขั้นต้นปีการผลิต 2562/63 ได้ถูกประกาศและจ่ายในช่วงฤดูการผลิตแล้วที่ราคาประกาศ 750 บาทต่อตัน จากตัวเลขที่คำนวณค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ผลลัพธ์ที่ได้จะหมายถึงพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินเพิ่มเป็นส่วนต่างค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ค่าอ้อยขั้นต้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวเลขที่ประมาณการนี้ระบบของอ้อยและน้ำตาลได้คำนวณ 70-30 ส่วนของชาวไร่อ้อยได้ 70 และส่วนของโรงงานได้ 30 เรียบร้อยแล้ว ตัวเลขประกาศภายในเดือนตุลาคม 2563 และคาดว่าโรงงานน้ำตาลจะโอนเงินได้หลังจากมีประกาศอย่างเป็นทางการ ตัวเลขอาจเปลี่ยนแปลงอีกเล็กน้อย ข้อมูลที่เสนอได้ตัดจุดทศนิยมหรือหน่วยสตางค์ออกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็มารู้จักกับแต่ละเขตกันเลยนะครับ ว่าได้เท่าไหร่กันนะครับ แต่ละเขตจะได้เท่าไหร่นะครับ มารู้จักกันเลยนะครับ มาดูแต่ละเขตเงินตามที่จะได้นะครับ สำหรับเขตที่ 1 นะครับ ก็จะได้เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามที่ 861 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม และเขตที่ 2 ก็จะได้อยู่ที่ 801 บาทต่อตันอ้อย เขตที่ 3 ก็จะได้เงินตามอยู่ที่ 818 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับ สำหรับแต่ละเขตก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ สำหรับเขตที่ 4 เขตที่ 4 จะได้อยู่ 819 บาทต่อตันอ้อยนะครับ สำหรับเขตที่ 5 ก็จะได้เงินตาม 817 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับ เขตที่ 6 ก็จะได้อยู่ที่ 841 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับประมาณการตัวเลขกลมๆ ออกมานะครับ สำหรับแต่ละเขตที่ Bao Chon นำมาฝากนะครับ สำหรับเขตที่ 7 นะครับ เขตที่ 7 ก็จะได้อยู่ที่ 813 บาทต่อตันอ้อยสำหรับเขตที่ 7 นะครับ สำหรับเขตที่ 8 ไม่มีการเปิดหีบในปี 2562/63 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะไม่มีเงินตาม และเงินช่วยเหลือเงินขั้นต้นก็จะไม่มีนะครับ สำหรับเขตที่ 9 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 825 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะครับ สำหรับตัวเลขกลมๆ นะครับ แต่ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่คงไม่มากไม่น้อยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะประกาศในเร็ววันนะครับ นี่ก็คือตัวเลขกลมๆ สำหรับเงินตามที่ออกมาที่พี่น้องรอคอยอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ที่ Bao Chon นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็จะได้พบกับว่าแต่ละเขตนั้นมีโรงงานไหนบ้าง ท่านสังกัดโรงงานไหนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ